ครับมากันที่คู่ต่อมานะครับชลบุรีเปิดบ้านไล่ตีเสมอเชียงรายนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่นี้เนี่ยไม่ค่อยได้รับความสนใจมากนักนะครับเพราะว่าเป็นคู่ที่ไม่มีผลให้ลุ้นอะไรนะครับชลบุรีอยู่รอดแบบสบายๆนะครับขณะที่เชียงรายเองเนี่ยก็ไม่มีลุ้นอะไรเหมือนกันพวกเขามีภารกิจสำคัญกว่าในการแข่งขันไทยลีกก็คือฟุตบอลถ้วยสองรายการที่เข้าชิง
ครับ ใช่ ครับ ครับผม
นะครับทำให้เกมนี้ก็เล่นกันแบบเหนื่อยๆนิดหนึ่งจืดๆเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ครับ อ่าคือต้องบอกว่าถ้าเกิดคู่นี้มาเจอกันสักประมาณสักกลางสัปอ่ากลางเลกหรืออะไรแบบเนี้ย
อือฮึ
จะมีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็น
ครับ
big name ของสองทีมจังหวัดเนี่ยมาเจอกันนะครับ
ใช่
แล้วก็เป็นสองทีมที่ใช้ผู้เล่นผมว่าหนึ่งคือยืนระยะด้วยต่างชาติ แล้วก็มีผู้เล่นที่อายุน้อยเนี่ย
ครับ อืม
มาลงแข่งขันกันก็เป็นเกมน่าสนใจนะครับ
อือฮึ
คือต้องบอกว่าเกมนี้คนที่ทำประตูคือศิวกรติตากูนะครับ
ครับ
ก็เป็นผู้เล่นที่อายุค่อนข้างหนุ่ม
อืม ใช่
นะครับ อีกคนหนึ่งคือชลบุรีเนี่ยตีเสมอนะครับ หนึ่งหนึ่ง จากวรชิตกฤษศรีบำเพ็ญนะครับลูกจุดโทษนะครับ
อ่าจุดโทษ อืม
ก็ถือว่าเป็นการจบฤดูกาลของชลบุรีที่
ครับ
ต้องบอกว่าปีนี้เหนื่อยมาก
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเขาคือหนึ่งในทีมที่ต้องทำแต้มหนีตกชั้นแต่เขาเพิ่งรอดไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเอง
อือฮึ ใช่แล้วครับก็ต้องบอกว่าเกมนี้จบลงด้วยผลเสมอก็ถือว่า
ครับ
บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะครับเพราะว่าชลบุรีนัดนี้เล่นในบ้านเนี่ยก็ไม่แพ้ต่อหน้าแฟนบอลก่อนจบฤดูกาลก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยเพิ่งจะบุกไปแพ้การท่าเรือแบบถล่มทลายเลยถ้าเกิดวันนี้เนี่ย
ใช่ ครับผม โอ้โห แพ้อีก
เปิดบ้านแพ้เชียงรายก็ดูไม่จืดเหมือนกันแล้วก็เกือบไปเหมือนกันโดนนำไปก่อน
ใช่ ครับ
ยังดีที่มาไล่ตีเสมอได้นะครับส่วนเชียงรายนะครับตอนนี้เขาน่าจะไปโฟกัสละ
ใช่แล้ว
ในส่วนของการแข่งขันฟุตบอลถ้วยสองรายการนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ คัพและก็ลีกคัพที่เข้าชิง
ครับ
โดยเขาน่าจะไปเน้นกันที่ เอฟ เอ คัพซะเป็นส่วนใหญ่
อ่า ก็ถ้าเกิดได้ เอฟ เอ คัพ
อือฮึ
ก็จะได้โควต้าในการไปเล่น
อืม
เอ เอฟ ซี Champions League นะครับซึ่งต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ
ครับ อืม
สิงห์เชียงราย ที่ต้องบอกว่าเป็น่ทีมที่ยังไม่จบฤดูกาลนะ
ใช ใช
เหลือการแข่งขันสุดสำคัญอีก
่
สองเกม
แต่ก่อนจะถึงฟุตบอลถ้วยสองรายการของเชียงรายสัปดาห์หน้าต้องลุ้นให้นักเตะที่ไปรับใช้ชาติเนี่ยไม่มีอาการบาดเจ็บกลับมาด้วย
ครับ ใช่ เพราะจะถูกคั่นด้วย ฟีฟ่าเดย์สองเกมนั่นเองนะครับ
อืม ใช่แล้วครับ